เออ
โอ้ยดีแม็ก
เฮีย
โกโบแม่งหนีไปกลว่ะไอสัตว์
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ยทำไมไม่โดดมาตอนแสงแตกพี่โดดตอนแสงไม่แตกทำไม
เบสวางเบสวางเบสวาง
อย่ารีบร้อน ค่อยๆเคลื่อนทัพ
สัตว์เอ้ยคอมสามคอมสาม
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ขึ้นไหมเสียง
ขึ้นละชิดมุมมา เป็นหลังเจอหลังทางแอล เฮ้ยไอ้ไม้ซาก
ซากคู่แล้วซากคู่
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ไม้ไม้ไม้
เฮ้ย เบสเอาอยู่เบสยิงตั้งแล้วมันตั้งแล้วเบสเบสพกเบสพกเบสพกเลยล้างล้างล้างมาล้างมา
เฮ้ยชนะอยู่
โอ้เฮียสัตว์
เฮ้ยแม่งนี่เหลือเท่าไหร่บอสเชื่อโดนแต่คนเยอะ
14
รู้จักบีโลเอ็มเงินไหมสัตว์พวกมึงอ่ะจดจำไว้ มึงจะจดจำชื่อนี้ไปจนตายสัตว์
Down.
กลางตัดไปตัวหนึ่งกลางตัดไปตัวหนึ่งแต่ยุทธอ่ะ
โอ้ซากแล้ว
กองเจอบอสได้เหรอ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยดูมึงนานหมดจังวะเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โปรลูกไม่หมดไงแม่งโปรโน่นอ่ะ40-50 ลูกอ่ะ ได้เลย เฮ้ยอย่าลงนะแต่เขาว่ามันดักเกียนค่ะ
ท่อกลางสองตัวท่อกลางสองตัว โย
โอ้ยเฮียคอมสอง อยู่แล้วมั้ง
โอ้ซากแล้วที่วาง
เออ
วางแล้วอ๋อยังไม่วาง
เฮ้ยมันเล็งอยู่
เฮ้ย โปอมตะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โปอมตะ ยิงสองลูกไม่ตายเหรอ
เออเหี้ยไอ้สัส
ไม่ใช่เร็ว
เว้ยเหี้ยแม่งไอ้สัสโปไม่แตกด้วยแต่เอ็มมาเหรอไอ้เหี้ย ไอ้แม่งเอ้ยกูว่าแล้วไม่แตกสองลูกอ่ะ
ค่อยๆเคลื่อนทัพ
โอ้
ขอบใจพี่ไหมพี่ เกือบแล้ว
กบเล่นกลางแตก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แม่นจังวะกู แบบไปไหนก็ล็อกไปเลยวุบวับวุบวับไปเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าหัวหมุนพี่ ระเบิดระเบิดระเบิด
ไอ้เหี้ยระเบิดแสง
อยู่
สองลูกเลยสัตว์
โอ้ย
ท่อ กลางท่อเลย
เอา
เอ้าท่อ มีไม่บอกว่ากลางท่อกึ่งกลางกลางไหนก็ได้
แล้ว
ท่อ
พี่เบสก็บอกว่ากลางท่อพี่เดินเลยไปเลย
กูก็เลยกลางท่อไอ้บอส
ก็พี่ไปเช็คมันเป็นมุมนั้นอยู่แล้ว
เมื่อกี้
โอ้จบจริงพี่ตุ่ม
ไอ้เหี้ยกลางก็ละบอสมึงเถียงกู กลางว่ามีโถ เจ็บเจ็บโกโบเจ็บอยู่
เออโห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โดนกลางท่อไปทีเดียวกูช็อตเลยเนี่ย
เคลื่อนตัวอย่างเงียบ
กูไม่อยากยิงเยอะเว้ยเดี๋ยวสกอร์หนีเวสเนี่ย ต่อให้
เราไม่อยากยิง สองดาว
อะไรโกโบอะไรโกโบเจ็บกลาง
เออ
จะหลบแม่งก็เจ็บ
แม่งเลยที่รัก ทางยุ
ยังอยู่
รักสองหนัก
โอ้โห
ยูตัวยูตัว ไม้สอง
ระเบิดไปแล้ว เคลื่อนตัวอย่างเงียบ
เฮ้ย
เออ
ตบหน้า
ตาย
รีบร้อน ค่อยๆเคลื่อนทัพ
แม่งเคลี้ยงเลยเฮีย เครื่องพัดมาเลย
เออไรโตไม่มาเล่นวะแม่งออกเทสไปแล้วมั้งเนี่ยกูลืมแม่งเลย
เออ
รักสองรักสองหนักหนักคู่เลยหนักหนักอ่ะ อยู่บ้าน
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ พร้อมเคลื่อนตัวอย่างเงียบ
ไม่ยอมยอมเหรอมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ใครแฝงวะ
เคลื่อนตัวอย่างเงียบ
กูเว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาเราจัดไป
เออ
เคลื่อนตัวอย่างเงียบ
เฮียตีมาละตีมา
ทำไมคนวะ
ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
พี่ไม้ไม่ตายไว้สัตว์โดนระเบิดกูสองลูกไอ้เหี้ย
ใครวะ
ของขึ้นแล้วมา
ตามตามตามบอสตามบอสตาม
ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว
บอสโดนแสงวะตีเข้ามาทำเฮียอะไรจะจบอยู่ละ
ถ้าตามไม่ฝานะอยู่โต๊ะนะพี่
โอ้เหี้ยสามตัว
คุณพ่ายแพ้
ตีเข้ามาทำเฮียอะไรตี
กูได้ยินเสียงมึงวิ่งตั้งแต่นู่นน่ะท่อไม่ท่อ